ยว จอดส่งกาแฟพ่อใหญ่กินขนมปังพักเบรก เฮาก็กินข้าวแบบวัดป่า พ่อใหญ่เอาไปสูบยา แกงผักหวาน ไก่ ครับ ผัดผักรวมมิตร แต่ไก่ เนื้อผัดน้ำมันหอย เนื้อหมูค่ะหมู สามอย่างรวมไปเลยโฮโฮ โฮโฮก็แซ่บเหมือนเดิม ให้เบิ่งใหม่เมื่อกี้แดดมันส่อง แซ่บอยู่จ้ะแม่น้อยซื้อจากกัน มองเบิ่งล่อหานะคะ ร้านอาหารบุฟเฟ่ต์85 คนกินได้2 คนพอละพอมาก เขาเอากล้องให้เฮานะคะ สองช่องแล้วก็ กล้องหน่อยอีกสองกล้อง ให้เฮาห่อเอา เราอยากได้อะไรก็ตักเอาเอง ข้าวกล่องหนึ่ง หารสองคนกับข้าวเหลืออีกค่ะ กับข้าวสามอย่าง ยังเหลืออีก กินได้อีกคาบหนึ่ง แบ่งจากกล่องพลาสติกเข้าไป เพราะเขาให้มันเป็นกล่องโฟมกับกล่องอลูมิเนียม เป็นอาหารเที่ยง นี่กิน ขนมปังแข็ง ครับ ชีส แล้วก็น้ำชา ส่งให้ในรถต้มน้ำร้อนมาก มีทั้งชาทั้งกาแฟ ด้านหลังก็มี น้ำลูก้าน้ำเย็นเทียบ เจอไหมไข่ลูกสามฟอง แกะกินเลย ไม่ไข่ต้มเอง การท่องเที่ยวสไตล์แม่น้อย ไม่ต้องทำชีวิตให้เรื่องยุ่งยาก บ่ต้องมีระเบียบแบบแผน หิวก็จอดกินข้างทาง ปวดเยี่ยวก็นี่ค่ะในป่า ที่รถโยกนี่คือเวลารถสวนลมมันพัดนะคะ มันสิโยกเยกโยกเยก หิวก็ในป่า เอาหิวก็จอดข้างทาง ทุกหนักทุกเบาในป่ากระดาษทิชชู่มีเตรียมพร้อม แบบเปียกแบบแห้ง สะดวกก็ให้กินเอง ยามแลง บ่สะดวกก็ร้านอาหาร แล้วชีวิตจะมีความสุขค่ะใช้ชีวิตแบบน้อย รู้บ้าง ลุยบ้าง ธรรมดาสามัญชนทั่วไป ไม่หมด ไปทิ้งเลย แม่ก็ไม่หมด เขาให้หลายหลาย เขามันให้เขาตักเอาตักไม่เข้าใจนะ แซ่บ 85 คนคุ้มค่ามาก น้ำเย็นสำหรับหนูมีอยู่นะลูก ฝากล่องไม่ได้อยู่กับแม่ น้ำเย็นขวดเล็ก น้ำแช่แข็ง เย็นเจี๊ยบ โอ้ย รถไง มันโยกคักเลย เพราะงั้นเราบ่กินอาหารกลางวันเต็มที่กับขนมปังชิ้นหนึ่งใส่ชีสกาแฟหรือชา มื้อวานพวกเราก็กินในรถ พ่อใหญ่ขับไป สองแม่ลูกก็คดเข้าในกล่องไผของมัน กินไป สบายสบาย ชีวิตไม่มีอะไรยาก ถ้าเราไม่ทำให้ชีวิตมันยุ่งยากเอง อย่าตีกรอบชีวิตให้วุ่นวาย ก่อนจะเข้าที่พัก
Nej, vad nu open.
นะคันเอิบนั่นนี่แต่สลุด น้ำโซดา คนนี้จะกิน ใจเย็น ตู้เย็นเคลื่อนที่เฮาก็อยู่ข้างหลังเอามานำ สำบายครับ น้ำเตือนเฮาจะเข้า ที่พักเฮาอาจสิแวะซื้ออาหารก่อนน้ำเตือนกับเข้าที่พักแล้วเฮาก็จังออกมาหาซื้อกับข้าว ง่ายมากชีวิต ผู้ใดท่านไม่เคยใส่แบบ เที่ยวแบบนี้นะคะ ลองดูแล้วคุณจะรู้ว่าสนุกมาก ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ